ครับเช้าวันที่3เราเปิดที่ MongKok นะฮะเราจะมา ติ่มซำร้านดังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะฮะ ดูคิวก่อนดูคิวก่อน อากาศฮ่องกงแท้ๆนะครับวันนี้ เดี๋ยวที่นี่นี่ เปิดสองข้างหมดเลยนะครับ อยู่ล้อเจียวที่นี่ ตึกอินนะครับมาดูสะพานเหล็ก ฮ่องกง กดรูปมาดูของซื้อก่อน มีอะไร
ตอนนี้เรากำลังจะมานั่งรถไฟ ที่รถไฟฟ้าที่ Hong Kong นะคะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคน
เราอยู่สถานีอะไร
เรา จอแดน
จอแดนเป็นรถไฟฟ้าสายสีอะไร สีแดงเรียกว่าสายฉุนหวาน ไลน์ เราจะไปสถานีเราจะไปสถานีต่อไปจิมอะไร
นี่ก็คือ อะไร
จิมชาจุย
อันนี้ก็จะเป็น รถไฟฟ้าที่ Hong Kong นะคะทุกคน นี่ สถานี จอเดน
เดี๋ยวเข้าไปออกค่ะ เสียบไปเลยแม่ โอ้ถุงนึงมันใส่ได้6กล่อง BakeHouse นะทาร์ตไข่ในตำนาน รอทำ3 ชั่วโมงแต่เราขึ้นไปรอบนห้องนะครับ เดี๋ยวเราดูซิเป็นไงบ้าง อ่ะอย่าคว่ำนะถือก่อน
No.
นี่เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวให้ลุกก่อน
เป็นอย่างนี้ค่ะ
ไหนว่ามันเป็นยังไงไอ้นี่
เบคเฮาส์ค่ะ ขอชิมด้วยค่ะ ขนมนานี่ขอชิมด้วยนะ ขอด้วย ร้อนไหม อุ่นๆนะคะทุกคน อร่อยมาก ลองมาชิมดูนะคะ ที่ฮ่องกง
ไอ้ มันมีเหล้าแล้ว ตรงนี้ไหน เดี๋ยวมาถ่ายด้วย โอเค น้าถ่ายป่ะพี่ต๊อดถ่ายไหม มา
อันนี้หลบลูกอันนี้หลบ
อันนี้กุ้ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนึ่งเดี๋ยวมัน ราคาเท่าไหร่
แม่ไออุ่นอยู่ปออะไรอะคะ
ดีไฟ ครับเราก็พา แก๊ง ใส่น้อยนะครับมาไซ กุงเทานะ เดี๋ยวมาดูว่าอร่อยหรือเปล่านะครับ มาทานร้านเดิมครับ
ไม่เอามันบดบังอ่ะ
นั่นเส้นใหญ่
แต่มันใหญ่อ่ะ
อันนี้คือยังมาหลอกหลอนอยู่
ยังมาไม่ครบเลย โอ้ตานึ่ง
รับรองแคลอรี่บาบาที่ซ้ายเขาบอกเลย
ถ่ายรูป
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เอาไปลงก่อน
ไงคะยังไงคะ
Thank you thank you หอมมาก
พี่เอาออกไหมเอาเพียนะ
อันนี้คือล่าสุดครับพี่ เร็วขนาดนี้เลยเหรอ หรือซ้ำจะซ้ำก็เชิญกินด้วยกันนะ
เป็นไง
โอ้ยหยางโจว
นี่
นี่คนละตัว
เดี๋ยวไปถ่ายรูป